สี่ล้านดวงใจ อืม สุดยอดเลยค่ะ มาชมให้กำลังใจค่ะ หมูน้อยน่ารักค่ะ โอ้ยน่ารัก สวัสดีค่ะ คุณดา ขอบคุณหลายๆเด้อ คุณดา <laughs> ว่าแต่ได้ขึ้นไลฟ์ ขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ พ่อคุณดามา มาได้หกคน <laughs> พ่อคุณดาเข้ามาได้หกคนแล้ว โอ้ย คือดีแท้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ มาแล้ว มาแล้ว ตามก้นคุณดามาแล้วได้หกแล้ว มื้อนั้นก็ตามก้นคุณดามาคราวเดียวก็ได้ยี่สิบ <laughs> ได้ยี่สิบสามสิบ โอ้ย มาแล้ว เอฟ ซี นำก้นมาแล้วบัดนี้ โอ้ย เอฟ ซี มาให้กำลังแรงใจแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อ รีดผ้าคือเก่าล่ะ พอบ่ายมาก็ได้ เฮ็ดหยังดอกรีดผ้า รีดผ้า รีดผ้า พอบ่ายมาก็รีดผ้า ส่งเจ้านาย รีดผ้า รีดแพร เช้าก็แล่นเฮ็ดเวียก มื้อวานนี้ผ้าหลายหลาย รีดไปส่งสามสี่ตะกร้าพู้นผ้าเมื่อวานนี้หลายหลาย คุมรีดเอาซะว่าซั้นเบิดมื้อโลด คุมรีดไปส่งเขา ผ้าหลายคัก หวัดดีค่ะ เจ็ดล้านดวงใจแล้ว พี่น้องเจ็ดล้านดวงใจแล้ว มาแล้ว จักหนาวแนวใดดอกฝนก็ตก มื้อเช้านี้เป็นรินๆฝนก็ได้ จักหนาวแนวใดฝนตก มืดมาก็รินปอกแป๊กปอกแป๊กมาฝนก็ได้ คือสิบ่หนาวดอกติปีนี้เบิ่งทรง ทรงสิหนาวอยู่บัดร้อน อากาศทรงสิหนาวอยู่บัดร้อน <laughs> จั่งว่าบ่หนาวแหมร้อน ทำท่าสิหนาวอยู่แต่แฮ่งบ่หนาวร้อน อากาศเป็นร้อนร้อนจั่งใดบุ สวัสดีค่ะคุณเปรม ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะ หยอกผู้เฒ่า ใกล้สิสิ้นปีแล้วได้รายจ่ายท่วมหัวคุณดาวเอ้ย รายจ่ายท่วมหัวใดสิประกันชีวิตใดสิประกันอันนั้นอันนี้ พอสิ้นปีมามีแต่รายจ่ายขอบคุณหกล้านดวงใจห้าล้านดวงใจเด้อ.